สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาชมรถตัดหญ้า ฮอนด้า นะครับเก่าญี่ปุ่นนะครับเป็นตัดหญ้าสนาม หรือลุยสวนนะแบบเข็นเองนะครับไม่ต้อง มันไม่มีเกียร์เข็นเองนะครับเดี๋ยวพามาชมกลไกเบื้องต้นก่อนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกลไกเปิดฝาอีแงบด้านหน้านะครับนี่นะครับ ก็คือเจอหญ้าสูงหน่อยรกหน่อยก็เปิดฝาแงบมันขึ้น นะครับตรงนี้นะฮะ ครับมันจะทำงานฝาแงบข้างหน้านะครับ อันนี้ สำคัญ ก็คือดันลงล่างสุดปึ๊บปึ๊กหนึ่งนี่คือดับเครื่องยนต์นะครับเวลาสตาร์ทครั้งแรกคือดันมาหน้าสุดเลยมันจะกึกหนึ่งนี่ให้กึกหนึ่งเนี่ยมันจะดึงโช้คพอติดแล้วปุ๊บให้พ้นกึกมาอยู่ตำแหน่งนี้ไม่งงนะดับเครื่องดันไปกึกสุดท้ายกึก ถ้าจะสตาร์ทเครื่องให้ดันมาให้กึกหน้าสุดเลยอันนี้คือคันเร่งอ่ะ ถ้าดันมาหน้านี่ปุ๊บมันจะเร่งแต่ดันมาอีกกึกหนึ่งมันจะเป็นโช้ค กึกหนึ่งมันจะเป็นโช้ค พอติดแล้วปุ๊บให้ดันข้ามกึกไปไม่งงเนาะ อันนี้ก็คือการทำงานใบมีดครับเร่งปุ๊บใบมีดทำงานปุ๊บเลย อันนี้ก็ดึงสตาร์ท4จังหวะนะครับเครื่อง Honda เก่าญี่ปุ่นลองดึงสตาร์ทดูฮะ เครื่องนิ่มๆเลยพอกำปุ๊บ ใบมีดมันจะทำงานเลยนะครับ ทีนี้พี่ก็เข็นเลยอยากเข็นไปไหนก็เข็นเลย เราลองดู ลุยดู มั่วเข้าในนี้แหละมันไม่มีสนามให้ตัด จริงๆมันตัดได้ครับ test มาหมดแล้ว test มาตรงนู้นหมดแล้วนะฮะ เป็นลักษณะ4ใบพัดนะครับข้างล่าง แต่ตอนนี้ยางไม่ได้เติมลมเพราะว่า ระบบไฟเรายังไม่มี เครื่องนิ่มๆเลย ขาย 6,900 ไม่รวมส่งนะครับ 6,900 บาทไม่รวมส่ง เนี่ยลุยได้ ใครขี้เกียจแบกเครื่องตัดหญ้าหนักๆราคาถูกกว่าโรบินอีกแล้วเนี่ย พอแล้วพี่หนึ่ง ใครสนใจก็สอบถามได้เลยนะครับ 6,900 ไม่รวมจัดส่งครับสวัสดีครับ